โดยทางผู้ว่าบุรีรัมย์นะครับติดตามการซ่อมสร้างบ้านให้ผู้ได้รับผลกระทบจากแรงระเบิดกระสุนปืนใหญ่ของทางฝ่ายกัมพูชาครับ นายปิยะปิจนำนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์นะครับพร้อมด้วยเภสัชกรหญิงณัฐรดาปิจนำนายกเหล่ากาชาดจังหวัดบุรีรัมย์และคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดนะครับลงพื้นที่ติดตามการช่วยเหลือด้านที่พักอาศัยให้แก่ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุปะทะตามแนวชายแดนที่ได้รับความเสียหายจากกระสุนปืนใหญ่ของทางฝ่ายกัมพูชาตกในพื้นที่อำเภอบ้านกรวดอำเภอละหานทรายกว่า สองร้อยห้าสิบ ลูกจากการสำรวจนะครับมีบ้านเรือนของประชาชนได้รับความเสียหายจากแรงระเบิดจำนวน สิบ หลังเสียหายเล็กน้อยจำนวน แปด หลังเสียหายหนักจำนวน สอง หลังรถยนต์เสียหาย สอง คันวัวตาย สาม ตัวและหมูตาย ห้า ตัวนะครับส่วนพืชผลทางการเกษตรและสวนยางพาราอยู่ระหว่างการสำรวจเนื่องจากว่าบางพื้นที่พบว่ามีกระสุนปืนใหญ่ตกค้างยังไม่ทำงานอีกด้วยครับ
ค่ะซึ่งทางด้านท่านผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ท่านยังเปิดเผยนะคะว่าความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนจากเหตุปะทะตามแนวชายแดนจังหวัดบุรีรัมย์ได้บูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งสำรวจความเสียหายอย่างเร่งด่วนค่ะเพื่อเยียวยาความเสียหายที่เกิดขึ้นโดยเร็วซึ่งมีบ้านเรือนที่ได้รับความเสียหายจากสะเก็ดระเบิดเสียหายเล็กน้อยหรือเสียหายบางส่วนได้มอบหมายให้ทางสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดบุรีรัมย์เป็นเจ้าภาพหลักในการดำเนินการซ่อมแซมทั้งหมดแล้วส่วนอีกสองหลังที่เสียหายหนักได้มีภาคเอกชนไม่ว่าจะเป็นบริษัททาดาพรีคลาสจำกัดนะคะมอบบังเกอร์สองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำพื้นที่ห้าสิบสองตารางเมตรที่เป็นบังเกอร์หลบกระสุนปืนใหญ่ได้ความหนาของผนังคอนกรีตสิบเซนติเมตรกำลังอัดสามร้อยห้าสิบ เค เอส ซี นะคะให้กับประชาชนที่ตำบลสายตะกูอำเภอบ้านกรวดด้วยค่ะ
และอีกหลังนะครับพื้นที่ตำบลบ้านกรวดปัญญาวัฒน์บ้านได้รับความเสียหายจากกระสุนปืนใหญ่ตกกลางตัวบ้านนะครับลึกประมาณ สาม เมตรแต่ไม่ทำงานนะครับทำให้หลังคาและพื้นได้รับความเสียหายจากการทำลายวัตถุระเบิดได้มีผู้บริหารกลุ่มบริษัท North East Rubber จำกัดมหาชนนะครับและเป็นอดีตประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดบุรีรัมย์ได้ให้การสนับสนุนซ่อมแซมทั้งหลังซึ่งทั้งสองหลังคาดว่าอีกไม่เกิน สิบ วันสามารถส่งมอบให้เข้าอยู่อาศัยได้ส่วนการช่วยเหลือเยียวยาสัตว์เลี้ยงเช่นวัวที่ตายตัวละ สามหมื่นห้าพัน บาทสุกรตัวละ สามพัน บาทความเสียต่อรถยนต์นะครับก็ช่วยเหลือตามที่เสียหายจริงโดยได้ใช้เงินบริจาคกองทุนช่วยเหลือผู้อพยพจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งมีประชาชนร่วมบริจาคเป็นจำนวนมากครับ